สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับวิวสวยๆงามๆนะครับ ที่ หลังวัดรังสีชัชวาลนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของพี่น้อง ทุกชุมชนในอำเภอสมเด็จครับนี่ครับบริเวณ เดี๋ยวนี้น้ำหลายครับน้ำหลายก็สิเต็มหนองแล้วครับนี่ นี่ครับ นอกจากนี้ก็สิมี นี่แหละครับ เครื่องเล่นเครื่องปั่นให้พี่น้อง ปั่นเล่นมาครับ นี่ พาลูกพาหลานมาได้ครับนี่ อืมมันสิมี วัยรุ่นเนาะครับเพิ่นก็สิมาเล่นแถวนี้แหละครับ นี่ครับเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับมาออกกำลังกายครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่กล้าย่าง บ่กล้าย่างปานใดย้านมื่นล้ม บ่ได้เตรียมพร้อมมาสำหรับมาออกกำลังกายมื้อนี้ครับ เพียงแค่มา เบิ่งครับ มาเบิ่งเหตุการณ์ เบิ่งลาดเลาไว้ครับ นี่ครับเครื่องเล่นสวยงามเลยครับ เครื่องเล่น เป็ดสลับปั่นครับ นี่ครับสิพามาเบิ่งปลาครับ ปลามีแต่ปลาดุกตัวนี้ อืม ทิมทิมอาหารทำลงอีกกันขึ้นมาเรื่อยๆกัน
มันขึ้นมาเป่าลมเหรอแต่รู้ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาเอาลมแต่มันขึ้นมาเป่าลมอ่ะ มันจับจับ ไม่กล้าจับหนวดมัน
อืมปลา มีแต่ปลาดุกนะครับปลาดุกเยอะมากนะครับ นะครับ
โดนปลากินยัง
อ่า กลัวเลยเนี่ย แล้วกลมๆทั้งค่าเช่าทั้ง ค่าเช่าหน้าร้านสแตนป้าย แต่งไม่ลงคลิปตกแต่งหน้าใช่ไหม
เวลาย่างก็สิระวังจักหน่อยครับ เพราะว่า ย้านมันเมือน รองเท้าใส่มาบ่ดีปานใดมื้อนี้ อีกจักเดือนหนึ่งเขาเจ้าก็คือสิ เอาหญ้าปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแถวนี้ อันนี้เฮ็ดให้คนแล่นครับเฮ็ดคนแล่นออกกำลังกายครับแถวนี้ กว้างเติบอยู่ครับ ยันมือล้มยางทั้งพี่ดอก นี่คือสถานที่ออกออกกำลังกายของอำเภอสมเด็จนะครับ บริเวณ หนองหลังวัดเนาะครับจักว่าซื้อ ซื้อหนองอีหลีว่าหยังวะ
ญี่ปุ่นลงเบียร์เด้
ครับ โอ้แล่นมื้อละจักรอบเนาะนี่
ถึงมาแรงจ้ะ
ติ